สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนในนี้อาจารย์แมงปอค่ะ 3 ตัวบนมี 527 528 529 583 628 973 2 ตัวบนล่าง 27 28 29 26 52 73 83 93 94 ค่ะ ต่อมาอาจารย์เอกมัยค่ะ 3 ตัวมี 206 246 046 042 2 ตัว 06 02 26 46 04 42 ค่ะ ต่อมาแอดแว่ค่ะ วิ่งให้เด่น 5 เด่น 9 3 ตัว 059 155 459 2 ตัว 5191 5393 5898 เน้น 0509 ค่ะ ต่อมาแอดโชคดีนะคะ 2 ตัวมี 05 04 03 02 90 91 92 93 ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนค่ะ เข้ามา 5 งวดแล้วค่ะ งวดนี้ให้เด่น 2 เด่น 5 ค่ะ ต่อมาเลขมงคลค่ะ 3 ตัวมี 641 564 2 ตัว 46 45 42 43 48 49 44 61 65 62 63 68 69 66 ค่ะ ต่อมาแอดเณรแก้วค่ะ 2 ตัวบนมี 02 42 52 82 92 06 16 46 86 96 07 17 47 57 97 08 18 48 58 98 ค่ะ ต่อมาเด่นบนเจ้าสัวค่ะ ให้เด่น 2 เด่น 4 เด่น 5 เด่น 8 ค่ะ ต่อมาแอดต้นค่ะ 2 ตัวบนมี 40 50 41 51 ค่ะ ต่อมาเลขดังสลาก 5 ภาคค่ะ มี 14 15 59 25 97 93 28 35 89 38 ค่ะ ต่อมาสลากพารวยค่ะ มี 2875 1497 5259 3823 9315 ค่ะ ต่อมาเอาให้รวยค่ะ เลขวิ่งเข้ามา 3 งวดแล้วค่ะ งวดนี้ให้เด่น 5 เด่น 9 เด่น 0 2 ตัว 99 90 92 96 98 ค่ะ ต่อมาแอดฟ้าค่ะ 3 ตัวมี 950 650 2 ตัว 50 20 90 60 30 70 ค่ะ ต่อมาแอดการค่ะ เด่นล่างชุดเต็มมี 71 72 73 81 82 83 16 13 19 23 26 12 ค่ะ ต่อมา 2 ตัวล่าง 3 อาจารย์จับคู่ค่ะ มี 09 19 29 31 32 38 39 61 62 91 92 ค่ะ ต่อมา 2 ตัวล่าง 2 อาจารย์เลขชนกันค่ะ มี 05 07 08 09 15 17 18 19 25 27 28 29 35 37 38 39 ค่ะ ต่อมาอาจารย์ธนพงษ์พันธ์ค่ะ วิ่งบนให้เด่น 4 3 ตัว 486 481 2 ตัว 86 68 วิ่งล่างให้เด่น 8 2 ตัว 81 ค่ะ ต่อมาอาจารย์ประเสริฐค่ะ 2 ตัวมี 837567513708 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ